สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ชูศรีมาถ่ายวิดีโอให้น้องกวางนะถ่ายคลิปให้น้องกวางนะ ถ่ายคลิป อันนู้นแม่อยู่หรือเปล่าวะ อยู่อ่ะ อันนี้ จุดเทียนวันที่2เนาะ เมื่อวานที่ชูศรีถ่ายไป ที่บ้านชูศรีเนาะ
第三我不就严，不当。
เขาจุดเทียนกันทุกบ้านเลยนะคะเพื่อนๆเมื่อวานชูศรีลงไปในคลิป ที่บ้านชูศรีนะวันนี้ชูศรีลงคลิป บ้านน้องกวางนะ ถ่ายคลิปให้น้องกวางนะ
那么
ကိစ္စလာအော်ချောင်းမှာအော်ဒီမှာအော်ကိစ္စဒီဒီဒီ
不对也在。
အော်ဒီဒီကိစ္စဒီကိစ္စဝါလူမျိုးတို့ကိစ္စ
不当。
เขาจะจุดเทียนกันทุกบ้านเลยนะคะเพื่อนๆประเพณีของพม่านะคนไทยแถวบ้านภาคใต้ยังไม่มี ไม่ได้จุดขนาดนี้นะ อันนี้ทุกบ้านเลยนะบ้านไหน ที่ไม่ได้จุดนะไม่มีนะ จุดทุกบ้านเลยนะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ บ้านน้องกวางชาแนลด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องกวาง ชาแนลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ แม่น้องกวางขอบคุณมากเลยค่ะ